ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เนี่ย
หนึ่งแถมหนึ่งพี่พีทแป้ง
คิวประวันมาถี่ก่อน
ใช่
อุ้ย
อุ้ย
น่ารักอ่ะ
ตอนนี้เป็นอันดับ
โอเคตอนเนี้ย
ตอนนี้เป็นไลฟ์ยอดนิยมแล้วอ่ะ
ที่สุด
เขาดันเราอ่ะ
ที่สุด
จริงๆ
อ่ะกันแดดมากี่เข้ามาเอ้ยนางล่ะ
ที่สุด
ขึ้นว่าไลฟ์ยอดนี่อันดับ35รายวัน แล้วมันทำให้คนขึ้นด้วยนะเวลาแจกของ
แล้วหนูจะบอกให้ว่าจริงๆแล้วว่าไลฟ์หนูว่า มันสลวนมาหลายวันแล้วพูดแล้วก็น้ำตาจะไหล
อืม อุ้ยมันสนุก โอ
ใช่
จ้ริงๆแต่หนูไม่อยากจะพูดอะไรเยอะหนูไม่อยากแบบดึงดราม่าจริงๆหนูก็นั่งหงอยๆของหนูไปหลายวันละ
วันนี้ไม่โดนเนาะ
จริงๆแล้วน้ำตาจะคอเบ้า
โห70,000 เหรียญ80,000 เหรียญแล้วอ่ะ
สุดยอดอ่ะ
ไม่อยากดึงพลังลบออกมานึกออกปะ
ซึ้งใจมาก ที่สุด ที่สุดอุ้ยแต่ช่วงนี้ตอตอเป็นกันเยอะมาก
ใช่เป็นกันเยอะ
เป็นเยอะ
เป็นเยอะมากก็เกือบวันนี้เกือบไม่ได้ไลฟ์แล้วอ่ะบุ๋มวันนี้มากันหน้านอยเลยอ่ะ
จริง จริงแล้วไปไหว้พระบ้านหิวบ้านหิวศักดิ์สิทธิ์จริงนะ
จริงใช่ยังไม่ทันจะนั่งเลยเข้าไปกราบเฉยๆตะกร้ามาแล้ว
ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพี่เขาละ
อันนี้จริงศักดิ์สิทธิ์กว่า
ปัตตานีมาแล้วตอนนี้เนี่ย
ปัจจัยมาละ ปัตตานีสัก
พี่จุ๋ม
อุ้ยคอกี้
อุ้ยน่ารักจัง
อุ้ย คุณพี่คนดีคนเดิม เห็นไหม
อุ้ย
เปิดตะกร้าให้แล้วนะคิว
อยากรู้ชื่อคนเปย์ค่ะคุณบุ๋ม
เปิดตะกร้า1แถม1ให้แล้วนะคะรอบสุดท้ายก่อนไปนะเขา
อุ้ย
ใช่ค่
ให้หมาอีกแล้ว
ดาว
ะ
บุ๋มร้องเพลงเลยร้องเพลงโชว์เร็ว
เดี๋ยวเขาตกใจ
อุ้ยตะกร้าอยู่ไหนวะอ๋ออยู่
อาโชว์แล้วกัน เขาแจกให้ขนาดนี้โชว์รูปพรีเวดดิ้งให้เขา
เขาไม่ได้อยากรู้ด้วยซ้ำสรุป
เขาอยากดูไหม
เออ ให้ดูให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย
อยากดู
มีแค่รูปเดียวเท่านั้นแหละ
เราอยากให้ดูครับ
เพราะหนูไม่ได้ถ่าย
อยากดูเหมือนกันค่ะ
รูปที่หนูส่งให้พี่พีทบอกว่าเผื่อไปอวดเพื่อนอะ
อ๋อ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  มีรูปเดียวเท่านั้นแหละเพราะว่าคิวถ่ายให้แค่รูปเดียว คือรูปจริงๆยังไม่มา
ไม่ใช่เพราะว่าหนูชอบเซตนี้สุด หนูชอบเซตนี้สุด
เขาบอกว่าคิดถึงพี่เป็ดมาก
คุณเมย์ดู ชอบมากชอบเซตนี้
อะไรอ่ะ
หลักแสน
มาก
อ๋อที่ไปถ่ายไม่รู้
หวี
ใช
เรื่องอะเนาะที่คิวบอกอุ้ยแต่น่ารักมากเลยนะ
่ สวยปะ สวยมากหนูชอบเซต
เจ้าหญิงมากเลยอ่ะ
นี่
พร้อมยังทุกคน
เจ้าหญิงมาก
ทุกคนอย่า
เดี๋ยวนะ
ทุกคนพร้อมดูยัง
ร้องเพลงแทนฉัน
น่ารักอะคิว
น่ารักมากเซตเนี้ยหนูชอบมาก
ที่สุด
นี่
ๆสวยมากขนลุก
เนาะสวยจริง
สวยมากเซตเนี้ย สวยมากๆทุกคนสวยไหม
ที่สุด ที่สุดค่ะ
สวยไหม สวยที่สุดเลยเซตเนี้ยชอบมากขนลุกสุด
เหมือน
อุ้ยขอบคุณครับ
เหมือนในแบบ
คือเกาหลีจริง
วีเยอะแล้วว่า
คือเกาหลีจริง
ทำตัวไม่ถูกแล้วตอนนี้ช็อต
โอ้โห เขาเปย์ไม่หยุดเลยอ่ะตอนเนี้ยน่ารักแบบสุดๆอ่ะ
สวยมากสวย เนาะคุณหญิงมาก สุดๆ เกาหลีเกาใจสวยมากๆ อุ้ยแมว
มีอะไร
พี่เก่งนี่เหมือนแมวพี่เก่งเลย
มีอะไรให้พี่เขาไหมที่มีความหมาย
นั่นดิ พี่เขาส่งเยอะเกินอ่ะ
เขาเปย์ไม่หยุดเลยนะดูดิมาอีก
เดี๋ยวเราให้
หนูว่าต้องมีอะไรให้แบบ
แล้วว่า
ก็
ที่เป็นของเราแล้วอะ
แก้วเสื้อ เดี๋ยวส่งให้หมดเลยครับ
ใช่
โอ้
ไปพร้อมนาฬิกาเลยหนูว่า
เขาน่ารักมาก
มีแก้วมีเสื้อ
อุ๊ยไม่หยุดค่ะไม่อีก
แก้ว
น่ารักมาก
พวงกุญแจยังอยู่ไหมคะ
พวงกุญแจด้วยที่เอาไว้แจกอย่างเดียวเท่านั้นครับ
คุณพี่ก็ให้รัวมาก เติม
พี่พีหาของในบ้าน
หามาโชว์หามาโชว์
เติมไม่อั้นเลย
แปะจะ90,000 เหรียญแล้วอะ
อยาก
แก้วใช่ไหมคะ
เป็ดอยากนอนแล้ว
เป็ดอยู่ข้างหลัง
นี่เอาแก้วมาโชว์ก่อน เอ้านี่เป็นลายแก้มบุ๋ม อ่ะและลายนี้ก็ได้ครับ
น่ารักมาก
อุ้ย
บุ๋มหัวเถิกมากเลยอะเนี่ย
เดี๋ยวให้แก้วไปด้วยนะครับ
เอาพี่สาวเพื่อนพี่สาวหนูวาดนะ
ใช่บุ๋ม
น่ารักออก
น่ารัก
จริง
อยากรู้ชื่ออยากพี่เขาชื่ออะไรนะ
จะขอ
ชื่อในนั้นเขาดิ
อะไรอะชาเย็นอะ
อย่านะ
อลิสอลิสอลิสชื่ออลิสชื่ออลิส
90,000 เหรียญนี่แสนแล้ว
อลิสโรตีลิชชี่ชาเย็น
มีวิชาชีพอะไรนะมีมิจฉาชีพอะไรนะอะไรตกโรงพยาบาลอะไรมาเกี่ยวกับโรงพยาบาลสารชื่อด้วยสามารถแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมที่ไหนบ้างพี่พีท
ใช่
เขาบอกว่าให้เชิญพี่เขามางานแต่งเลยค่ะเขาอยากมาหรือเปล่าเขาอยู่ปัตตานีเนาะ ออกครับ
เอ้ยไม่แน่หรอกคิว
หรอ
พี่พี
เออ
ท
ขา
พี่ทักไปที่ของพี่พีทได้เลยค่ะมี TikTok พี่พีทไหม
อ๋อใช่
ถ้าเกิดมิจฉาชีพอ่ะ
inbox มาเรื่องอะไรคะ
เนี่ยอันเนี้ย
บุ๋มไปหลอกใคร
โอ้โห ลำพังตัวหนูยังเอาไม่รอดไปหลอกใครเอ่ย พูดยังไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ
อ๋อได้ครับส่ง inbox รายละเอียดมาให้หน่อยเนาะ
รอพื้น 02เข้ายังคะ
เข้าหมดแล้วไงซอง
นี่ไงทุกคน
หนึ่งสองสามนะเข้าหมดแล้ว
โอ้โหถ้าเราจะ
ยกเว้นหลอดมีเฉพาะเบอร์หนึ่งค่ะคิว
เปียกขนาดนี้มันก็จะแปลกๆก่อนนะคะ อะไรเอ่ย
เขาบอกว่าพี่พีก็ยกพี่บุ๋มให้เลยได้ไหมล่ะ
ยกให้ไปไหนคะ
ให้คุณ
เขาเป็นทหารเขาบอกมีคนบอกเขาเป็นทหาร
ทหารใต้ครับบอก เชิญพี่เขา
เขาน่ารักมาก
เลยเหรอ
อ่ะแล้วเรามีขายไหมสรุปตอนเนี้ย
มี
มันจะไม่มีใครดูแล
เราแบ่งสต็
เราจะขายอะไรคะ
นะสิ
อกมาให้แล้วที่หนึ่งแถมหนึ่งก่อนเราไป
ใช่ไหมพี่จุ๋ม มันจะมีใครดูแลเขานะ
เราก่อนเราจะไป
ใช่
ขอบคุณนะครับขอบคุณแทนน้องครับ
ใช่ค่ะยังไม่พอ
เราเซ็นนาฬิกาให้แล้วนะ เหมือนกันเป๊ะเลยเป็นเรือน limited เหมือนกัน
อุ้ยมาแล้ว
เหรียญหีบมาแล้วค่ะรอแป๊บหนึ่งนะ
มา
หีบมาแล้ว
รอบนี้ต้องได้ละ
ขึ้นแล้วนะครับ
แข่งกันเอง
อีก5 นาทีนะหีบถึงจะลงมา
อุ้ย พี่บุ๋มติด top 24 รายวันแล้วว่า
ดูยังไงอ่ะ
เนี่ย อ๋อ มันไม่ขึ้นนี่ค่ะ อ๋อ เมื่อกี้มันขึ้นอ่ะ
คิวเมื่อวานคนกดหัวใจ4
นี่ไง
ล้านเหรอ
ใช่
สุดยอด
แต่วันเนี้ย
ก็เยอ
วันนี้
2,400,000
ะ
อันดับ 24 รายวัน
วันนี้ก็ไม่น้อยหน้านะ
แต่พี่พีทมาเลยนะ นี่คือสามีแห่งชาติเลยนะ
โอ้
ไม่ถึง 4 ล้านหรอ
เรา
นี่เหรอ Daily Number 25 ใช่ไหมคะ
ค่อยๆไปนะครับเราไม่ต้องรีบ
เราจะไปอยู่แล้วพี่พีทเราต้องรีบ ขอ
Popular Life พรุ่งนี้
เอ้ยเม็ดที่299
คือเราจะไปอยู่แล้วเราต้องรีบขอก่อน
พี่พีทขอโปรระหว่างรอหีบ999อีกรอบได้ไหมคะเมื่อกี้
999ให้มันเล็กไป
เราก็ไม่รู้เนาะเราไม่ได้ชอบเราไม่ได้ศึกษา
ทุกวันนี้ถ้าจะใส่นาฬิกาแบบ49มิลแล้วเนี่ย อีกหน่อยก็จะใส่ไซส์นี้แหละครับ ใส่ไซส์นี้แหละเห็นชัดดีครับจริงๆ
อันนี้ใส่ไปต่อยมวยได้เลยนะพี่พีท
จริง
ตอนเวลาเขาขึ้นชกอ่ะถ้าเขาชนะเขาจะได้นาฬิกาทองด้วย
ไม่แต่ผมตั้งใจหามาแล้ว
โอ้
อยากจะบอกว่านาฬิการุ่นนี้เดี๋ยวนี้ หายากมากมันเป็นนาฬิกาตั้งแต่ยุคปู่อ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่
ผมว่า
แขวนที่
ใช่
หรอ
ฝาบ้าน
จริงๆแล้วมัน
ใช่แปะฝาบ้าน
ใช่
ทนมาก
แต่ตอนเปิดออกมาตลกกันมากเลยนะ หญิงหนูพี่บุ๋มขำกันไม่หยุด
อุ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
พี่เปล่าท้องเสีย
ทำอะไรมานะ
ท้องเสีย
บอกทุกคนเร็ว
ท้องเสีย
ท้องเสีย
ไม่มีพูดเอง
ไม่มีทางใต้เลยเพราะว่าไม่มีคนลงไปบริหารให้ครับ นี่
แต่ไปเปิดที่ลาวนะ เอ๊ะงง
ก็บอกกินยาธาตุน้ำขาวอะไม่หนูอยากผอม หนูจะอึอีก
ผมลองชั่งน้ำหนักอ่ะ
อุ้ยอีกแล้วอ่ะพี่พีท
ก็ไม่เมื่อกี้เข้าห้องน้ำมันต้องเบาลงตัว
มันไม่มีใครรู้นะห้ามดู
มันต้องเบาลง
อุ้ยมาอีกแล้วพี่บุ๋มดูหง
โอ้โห
เขาอีกแล้วเหรอ
ครับ
โอ้โหอยากได้แป้ง03ลองพื้น03แกกดเลยตะกร้า แกไม่ต้องมันมีอยู่
เลือกตะกร้ากดได้เลย
ไม่น้ำหนักขึ้นมา2 โลอ่ะ
2 โลเหรอ
กินชาบูไปเมื่อกี้เหรอ
ไม่วันนี้เราใส่กางเกงยีน
อ่า
ไม่ก่อนกินนาง
ถอดเลย
เออ
ถอดก่อนนะ
สร้อยหรือเปล่า
อ๋อใช่เพราะเมื่อกี้หล่อนใส่ชุดสบายๆไง
โอเคโอเค
เออ
เออ
เราไม่ได้อ้วนพี่บุ๋มเสื้อผ้ามันหนักอย่าคิดมากแม่ พี่บุ๋มสูงไม่อ้วนหรอก
ใช่หนูสูงไม่อ้วนหรอก
เป็นลม
เขาลองชั่งบ้าง
แหม่พีท
ไม่เขาเยอะกว่าหนู
แหม
เห็นไหมเยอะกว่านึงเยอะแต่นี่
เสื้อผ้ามันหนัก
ลงมาครึ่งโลแล้วนะเพราะว่าไปเข้าห้องน้ำมา เมื่อกี้กินน้ำไปเยอะ4 ขวดนะ
เราลองขึ้นดูน้ำหนักอะไม่ใช่ลง ใช่ไหมลูกเป็ดอะเท่าไหร่คะ
แต่แบบถ้าลืมนะแล้วนั่งทับนะ ต้องแหกเขาแน่ๆ
เมื่อกี้หนูแอบเหยียบหางนิดนึงด้วยตกใจมาก
โอ้คิว
ไม่นะขอนั่งด้วย
อู้ไม่เอาดูเสียง
ก็แม่ขอนั่งด้วยอะ
ไม่เอา
ทุกคนกด
คิวตะกร้าปิดเที่ยงคืนเหมือนเดิมนะคะ
ตะกร้าปิดเที่ยงคืนนะคะ หลังจากเที่ยงคืนจะไอ้นี่เนาะ
จริงๆนาฬิกาสะพายไปทำงานได้คือเรือนนี้ใส่ไปใครก็มองจริงๆครับ
ข้องใจ ข้องใจตะกร้า
ถ้า
เอฟสักเรือนไหมคะ
จริงๆ
หยิก
เออเราไม่มีรูปพรีเวดดิ้งแล้วอะหนูไม่ได้ถ่ายเลยอะ
ก็เดี๋ยวรอเขาส่งมาก็ได้
อะไรอ่ะ
มาเขาบอกว่าขอดูอีกไม่มีแล้วค่ะ มีแค่รูปนั้นแหละ
เป็ดเอานาฬิกาพ่อไปใส่ไหมลูก
แล้ว
พี่พีเรียกมาดิ
แอบไปดูดีกว่า
เป็ด
แอบไปช็อปก่อน
เป็ดจ๋า
เป็ดจ๋า
เหมือนแม่อยากได้มากกว่าหลาน
ตะกร้าใครที่ใส่ตะกร้าไว้แล้วไม่จ่ายเงินนะคะ เที่ยงคืนนี้ราคาจะเด้ง
วันนี้
เอาเหรอ
พี่ได้ประชุมใช่แต่บุ๋มใช้แรงงานค่ะ
นี่มาโอมาโอโอมา
ตอนนี้ในด้อมแก้มพีทอวยยศคุณอลิสใหญ่เลยว่า MVP มาก
ใช่ขอบคุณมากนะครับ
เราแคปทุกอัน
แล้วแคปทุกอันสวยมาก
บางอย่างเราก็ไม่เคยเห็นในของเรา
ใช่
จนว่าวันนี้ที่ได้ประจักษ์
มันจึ้ง
มันสวยประจักษ์จริง
จริงๆ เราโมแต่คุณบิวเก็บให้เซตหนึ่ง
วันนี้หนูได้เป็นอันดับหนึ่งนะ
ๆวิดูดิ
โอ้ยขอบคุณครับ
อุ้ยสนุกพี่หนึ่ง
เออ
390 ได้2หลอดนะ ใช่ปะ
เดียว
ใช่ พี่จุ๋มบอก
วายถูกมาก 390 ได้2หลอดคุณนะ
หลักหมื่นเองค่ะได้หลักหมื่น
เนี่ยพี่พีหนูอีกนิดนึงหนูก็เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยหรอ ไม่
ไม่ใช่ เขาบอกว่าต้องการเพชรอีก301จะขึ้นเป็นอันดับที่12อุ้ยอันนี้สวยมาก พี่พีชอบอันเนี้ย
อันนี้มันอลังไปปะเนี่ย
เอออันนี้เวอร์มากอ่ะ
6,000อันดับหนึ่ง
ชอบเอาไปทา
ใช่เนี่ย
โหเวอร์มากอะมังกรอ่ะ
นิดเดียว เอาเลยค่ะ เอาเลย
อุ้ยมังกรเวอร์มากอ่ะ สวยอ่ะ
นิดเดียวค่ะ
เหมือนดิจิมอนอ่ะ ที่แปลงร่างอ่ะ
พรุ่งนี้พี่เขาไปกู้ธนาคารต่อแล้วนะ เพื่อมาเปย์ต่อ
อุ้ย
มาเรื่อยเลยอ่ะ
อุ้ยอ่างเปา
อีกนิดเดียวค่ะ
จุ๋ม
อีกสอง
อีก2,000 เหรียญ
โอ้
เป็นไง
2,000 เหรียญ
ของชำร่วยแต่งงานต้อง
อันดับ 8 รายวัน
เข้า อันดับ8แล้วเหรอ
อันดับ 8 แล้วค่ะ
เมื่อกี้ 14
จาก 25เลยนะคะจาก25นะคะ
เชี่ย
ใกล้แล้วค่ะ
ขออุทานเลยอ่ะ
ลุกอ่ะห้าค่ะอีก1,000ค่ะ
สุด
เอาดีๆ คนหัวลุก
ดีเซ่ต้องยกเซตให้เขาแล้วแหละ เขาเปย์ไลฟ์เราคนดู
หนูแจกหีบหน่อย
ยก
หนูกดหีบให้ทุกคนกด
ยกไหน
แต่เขาเป็นผู้ชายเขาจะใช้ไหม มีแฟนไหมคะคุณพี่
หนู
daily อันดับ8แล้วนะคะ
คิวโสดพอดีเลยมีแฟน
แจกคนดู
พักก่อน
ฮะคิว
มังกรแพงมากเขาบอก
หรอ
อุ้ย
อุ้ยอันดับ
อุ้ยเท่ากันแล้ว เท่ากันแล้ว
ตอนนี้ใครที่หนึ่งเหรอ
เท่ากันค่ะ
ขึ้น
หนูพูดชื่อเขาไม่ได้อะ
เปย์เงินอีก
ที่หนึ่งคือใครอ่ะไม่รู้จัก
กดหีบไหมกดหีบ
อุ้ยขนลุก
แก้มบุ๋มไลฟ์ Channel ติดอันดับเวอร์ว่ะ
ที่หนึ่งแล้วค่ะ
ที่หนึ่งแล้วเหรอ ว้าว
เธอดูยังไงฉันยังเจ็ดอยู่เลยอ่ะ
แคปแคป ฉันก็เจ็ดเหมือนกัน ว้าย
แล้วเน็ตเขาไวกว่าเรา
ไหน
อันดับหนึ่งนะคะวันนี้
ขอถ่ายไว้หน่อย
แล้วหนูแคปไปแล้ว
อุ้ยอันดับหนึ่ง
จะไหลอ่ะไม่เคยได้เลยอ่ะ
อะไรพี่จุ๋มอันดับหนึ่งทำยังไงอ่ะ
มันขึ้นแบบไม่หยุด
ใช่ค่ะ
เป็นกล่องเลยนะ
ของหนูยังไม่ที่หนึ่งเลยขอจัด
อ๋อยัง
เจ็ด
ของบอล
290ได้หลอดเดียว
อ้าวเหรอเธอบอกว่าที่หนึ่ง
มันมีลีกกับ daily popular ค่ะ อันเนี้ยเป็นอันที่แบบได้ของขวัญเยอะสุด
อ๋อ
วันนี้ไงอันดับหนึ่ง
อุ้ยขอถ่ายไว้หน่อย
อ๋อ นี่
ได้อันดับหนึ่งแล้ว
ทำไมขอถ่ายหน่อยค่ะ
ๆเนี่ย ตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับ7รายวันแล้วนะคะ แล้วก็ลีกปี
คุณเมย์ส่งให้หนูหน่อยแคปส่งในกลุ่มให้หน่อย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่บุ๋มลง
แคปแล้ว
ค่ะ
ของฉันมันยังไม่ขึ้นน่ะ
หุยมังกรแพงมากเลยพี่พีเอ็มมาเคยให้ประสาทอันนึงหมดไป5 วันอ่ะ
ฮะ
เอาไป100 กว่าแล้วพี่จุ๋ม
เวลาพิษไล่ผมไม่ให้เลย
วาย
ขายอีกเยอะอีกเร็วพี่จุ๋ม
อ๋อนี่ไงขึ้นแล้วลึก C4
ไม่ใช่พีท
เออว่า
แล้ว daily ตอนเนี้ยอันดับ
มังกรคน30,000พี่พีท
เออว่า
เท่าไหร่นะ
แก้มบุ๋มไลฟ์ Channel อันดับหนึ่ง
คนกดอะไร
อุ้ย
สำหรับการส่งวันนี้
ที่สุดค่ะบอกเลย
โอ้
วันนี้ทุกทางปังทุกทาง
โห
จับมือหนูทำไม
ปังทุกทางค่ะ
เออ
แก
หนูว่าใช่
แล้วพี่จุ๋มบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
หนูว่าใช่
หรือว่าจะเป็นพลังจี้ในคอ
ใครเป็นคนสั่งให้คุณจุ๋มใช่ไหม
พลังจี้ในคอ
ใช่หรือว่าใช่ ขอจับหน่อย
มองไปได้ดูดิมันจะต้อง
Energy
เอะฉันว่าใช่
Energy ไม่มีออก
ไหนไหนเข้ามาดิทำไงนะ
Energy
โอมเขาเผลอเข้ามาอะไรฉันบ้างเถอะ
แม่มอบพลังให้เป็ดดีกว่า
เขาบอกว่าบูชาหนูว่าบูชาจี้นี่กว่ายิ่งกว่าจี้นะเสจนา
นี่ยิ่งกว่า
สิงโตตัวนึง
พระแม่บีนะคะ ตอนนี้จี้นี่ยิ่งกว่าพระแม่บี นี่มันไม่ใช่อย่าจับอย่าจับ มันคือของขลังอย่าจับ แม่มอบให้หนูลูก เจ้าคือทายาทคนต่อไป
กับเป็ดอยู่นะ
บอยซื้อ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
น้องมันเป็นของหนู
เขาบอกว่าสิงโตคือ30,000อุ้ยมาอีกแล้วพี่บุ๋ม
ตายแล้ว
ทะเล
อวกาศวายสวยมากคุณนา
วันนี้เขาไปมา
หมดแล้ว1 ล้านวันนี้
พี่เอริช
ฉันว่าหมดแล้ว
คนดีคนนึงต้องทำใบกิจกรรมประกาศสักอย่าง
จริงๆ เอาอะไรอ่ะ ต้องตอบแทนด้วยยังไงอ่ะ เหมือนกาลุเหมือนลากูลินมุนอะลินบุญมาหาคนเลปูอ่ะพี่บุ๋มจะทำอะไรให้เรากูอ่ะ
พี่จะให้หนูทำอะไรคะ
เพราะว่าลากูลินมุนเขาลินบุญมาใช่ไหม
พี่จะให้หนูทำอะไร
เขา
กูฟังไม่รู้เรื่องที่คิวพูดตอนเนี้ยคือแปลไม่ได้
มังกร30,000
ลินบุญไรปุยหลับลาตูลีนูเหรอ
อะไรวะแปลไม่ได้
เป็นแสน
เขา
ร้ายวุ้ยส่งเป็ดไปให้เขาเขาบอก
เขาบอกเขาขอ
โอนเงินคืนทั้งนั้นอ่ะ
เอาเลย เราควรเปิดเซฟสิพี่จุ๋ม
เขาบอกว่าอันนี้แพงอวกาศคือแพงสุดใน TikTok
พี่พีท
โอ้โห
หนูขอบคุณพี่เขา
โอ้ใช่หนูเคยอยากเห็น
ไหว้สวย
หนูอยาก
ใช่หนูเคยอยากเห็นน่ะ
ๆไหว้สวย
บอยส่ง
แต่วงเงินหนูเต็ม
ๆไหว้ย่อเร็ว
อวกาศแพงสุดจริงอุ้ย
อุ้ย ประสาท
เขาเป็นใครอ่ะ
ไม่ค่ะปราสาทแค่20,000แต่ว่าเมื่อกี้ที่อวกาศอะ25,999 เหรียญความฝันของอดัมแพงสุด
คือเป็นบุญตาแล้วตอนเนี้ย
ใช่
คือเป็นบุญตาสุดๆแล้วตอนเนี้ย
ไม่อยากหน้าจอเลยอ่ะ
มาก
คือไปย้อนจอได้ไหมวันเนี้ยเราลงแคปไปลงได้ปะ
มันจะไอ้นี่ปะ
save ไว้ปะอ๋อ มันเข้าไปดูได้ในหลังบ้านของเรา
แต่ว่าไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า
จะยกมือไหว้ท่าไหนอะ
ไม่รู้ว่าสติกเกอร์มันจะขึ้นไหม
มา
ปลอมตัวมา
มันอาจ
คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะ
ไม่รู้
พี่เป็นสุลต่านปลอมตัวมาแน่เลยค่ะ
เปะแม่ขอคืนก่อนลูก
โอ้โห
แม่ว่าเอากลับมาก่อนรู้ว่าไม่ต้องใช้หรอก
ผ่านเปอร์เซ็นต์ TikTok
สุด
ต้องผ่านเปอร์เซ็นต์ TikTok
ๆพี่เขาโสดไหมคะ ตอนนี้มีคนถามละ พี่โสดไหมคะ มีคนถามละตอนเนี้ย ยังไง
โสดนะ ใช่ไหม
คือยังไม่ทันอะไรเลย คือพี่เป็น
เอางี้นะอวกาศเมื่อกี้เขาต้องเติมเงิน15,000
เขาส่ง
แล้วเขาส่งสามรอบ
ใช่
และยังไม่นับเบี้ยใบรายทางที่มาตลอด
เนี่ย 14,990พี่พีทเขาหมดเป็นแสนแล้วอะวันเนี้ย
พี่อลิสโรตี
โอ้โห
เขาบอกแสนแล้ว
คนนี้คุณอลิสโรตี
โอ้โห
เดี๋ยวคนติดตามได้นะคะ
ไม่รู้เออ ติดตามเขากลับไหมล่ะ
เอออะ
กดติดตามเขากลับ
ไม่ปกติเวลาถ้ากดคนส่งเยอะๆ
เออ ต้องกด
อยู่แล้ว
ต้องกดติดตามเขากลับ
นี่ไม่ใช่คนละคน
กดติดตามเขากลับ
พี่เสอเหลืองนะที่ให้
อยู่ไหนอ่ะ
พี่จุ๋มถูกคนไม่ได้หนูติดตาม
อ่ะพี่แก้มบุ๋มติดตามกลับแล้วนะคะ คุณอลิสโรตี
หน้าโปรไฟล์บอกอย่าลืมติดตามผมด้วยนะคะ
หรอ
อ่ะเธอในดีใช่ไปติดตามเขาบ้างสิ
ติดตามแล้วพี่จุ๋มห้ามผิดคนนะ
ติดตามแล้ว
ติดตามแล้ว พี่แก้มบุ๋มติดตามให้แล้วนะคะ
มีเวลด้วย
ใช่พี่คนที่อะไรนะ ใช่พี่คนที่
เปลิเกคณะสอนรามน้ำเพชรบ่อยๆไหมคะเขาบอกว่าใช่
ใช่ปะ
มีคนเม้นอยู่ว่าคนนี้เปคณะลิเกบ่อยๆเขาบอกว่าใช่
แสดงว่าพี่ชอบดำดงใช่ไหม
อ่ะร้องหนึ่งบทเพลง
เออ
อ่ะเธอได้อยู่นี่อ่ะเธอได้อยู่ไหนทำอะไรตรงนั้นน่ะ
คืออะไรเหรอ
อะไร
ดำดงดำดง
แล้วว่าไงต่ออะ
แต่หนูจำได้แค่นี้อะหนูจำได้ดำดงแค่นี้อะ
ชิวเร็ว
อีกอันหนึงอะไรนะ
โอ้ยหนูไม่รู้
อีกอันหนึงเพลงใหม่ชื่ออะไรนะ
ปัญญาลินน่ะเหรอ
ชื่ออะไร
ปัญหาทำให้เราเติบโต
ดำดงบอกคุณโบ
ฮะ
ชอบ
แพชชั่น
ดำดงไง
เออ นี่เขาชอบ
เอ้าเธอได้อยู่นี่เอ้าเธอได้อยู่ไหนอะเธอไปทำอะไรตรงนั้นนะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะพี่คืนงงอะไรอ่ะ
พี่หมูต้องพูดชื่อเขาเธอน่ะอยู่นี่และอลิสได้อยู่ไหนอ่ะไป
ผม
เอาอ่ะ
หูเขาส่งให้เราเป็นแสนเลยนะหล่อน
จริง
แค่ร้องเพลงเอง
มีคนบอกว่าเป้าวันนี้เขาต้อง
ถ้าเป็นหนูหนูลุกขึ้นเต้นโยกแล้วค่ะ คืนนี้หนูไม่หลับด้วย
นี่ไงเขาถึงไม่ส่งให้แกไง เพราะเขาไม่ได้อยากเห็นการโยกแบบนั้นเขาชอบ entertain สนุกเว้ย
ค่ะ แม่คนสวย
แพงสุด
เอ้าคิวเป็นไรหาเรื่องทำไมอ่ะ
วันที่28ฝากพี่เขาไปกระตุ้นยอดไลค์ด้วยนะ
จริง
พี่โจ
เขาบอกว่าพี่พีทงง แพงสุดคือ TikTok Universe ไม่เอาทุก TikTok Universe เคยเห็นแล้วเบื่อ แพง
โอ้ดูดิโอ้โหอวกาศปังมาก
หนูมีความคิดอยู่ว่าหนูอยากไปดูดำดงสักหนึ่งวัน เอาเงียบเลยอะไปไหมไปดูลิเกกัน
ที่ไหนอะ
แสนเขาบอก
ตอนเนี้ยหนูสั่งวิกดำดงมาแล้วเดี๋ยววันไหนเจอแน่ บุ๋มแต่งเป็นดำดง
28
วิกมาไม่ทันนะพี่มันติดไอ้นี่อะ ติดตุจีนะ
handmade ไหม
วิกแม่ในห้องไปเอามาไปพี่จุ๋มน่าจะพอเป็นดำดงได้อยู่
นี่ฟูไม่พอ
วันนี้ใช่ไหมแล้วเขาจ่ายมาเท่าไหร่
เฮ้ยไม่ใช่เลยนะเขาน่าจะถึงเลเวล50แล้วอะฉันอยากเห็นเพกาซัสมากฉันเคยดูอยู่วันนั้นน่ะแต่ไม่ต้องส่งนะไม่ต้องส่งนะเดี๋ยวไปดูไลฟ์อื่นได้ ดูเพกาซัสดิ มันต้องเลเวล50อะ
กันรักแร้เหลือกี่อันนะบิว ไม่อยู่
เพกาซัส
อะไรเหรอ
พี่พีชเสริมไหมเพกาซัส
วันที่27ชลบุรีดำดงมาแสดงโอ้โหแกแล้วมันก็ลำบากอะ พี่
พี่พี
ขัด
เมย์ว่าเขาตามพี่แน่เลย
ขอบคุณครับ
คืออะไรนะคะ
คำเดียวเลย ตามคุณพีทแน่นอนฉันว่า
มาจากพี่พีทเหรอ
อืม
พี่บุ๋มก็
ชัวร์ เธอไปโดนใจเขาแน่นอน
ก็กลับไม่ได้ไงจริงๆ
มีคู่แข่งแล้วนะคุณบุ๋ม
หรอมาแล้วเหรอครับ เดี๋ยวไม่แต่เดี๋ยวต้องกลับแล้วถ้า น้องบุ๋มจะไลฟ์ต่อก็เจอกันจนถึงเช้า
น้องอะไร
เอาเขามีคนถามว่าพี่พีชจะกลับหรือยังไง
พี่พีก็อุ้มลูกกลับบ้านไปสิ
ไหนลูกเขา
นี่ไง
นี่ลูกเขา
แม่น้องบีมบอกว่าพี่พีชกลับบ้านดึกนะคะวันนี้แม่น้องบีม
ไม่เจอกันนานเลยครับ
หมายถึงใครคะ
แม่น้องบีม
เขาคิดถึงพี่พีชตัวไอ้นี่แล้วจะแย่ละ เขาแอบมาทักมาหา
งานแต่งให้ดำดงมาเล่นเลย
ได้ไหมติดต่อคืออะไรเหรอ
ลิเก
อ๋อเอาดิเอาดิ
มีคนเตือนคันแลน
แต่เขาตลกเนาะจะแบบจะหมดตลกอย่างเงี้ย
น่ารัก แต่หนูชอบให้เขาไม่แต่งสวยนะให้แต่งตลกอะน่ารักชอบมากเลยอะแต่เขาสวยแต่ตัวจริงเขาสวย หมายถึงว่าเนี่ยสอรามโอเค
รายวัน
โอเค
ขอ